สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจเฟซบุ๊กปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ คันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Yaris TRD นะคะ คันนี้จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะจะได้เป็นชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็คือ Toyota Altis นะคะ ที อาร์ ดี โอ้ยขอโทษทีค่ะ Toyota Yaris ค่ะ ขอโทษทีค่ะ Yaris นะคะ คันนี้สวยมากๆเลย เรามาดูรอบคันกันดีกว่า มาทางนี้ดีกว่าค่ะ นี่ก็คือ ที อาร์ ดี นะคะ ที อาร์ ดี มาจากโรงงานนะคะ สเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ อันนี้คือเป็นสเกิร์ตเดิมๆแท้ๆมาจากโรงงานเลยนะคะ แม็กค่ะ แม็กก็ ที อาร์ ดี นะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะคะ เรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ อ่า ด้านในนี่สวยมากๆเลยนะคะ ก็คือแผงประตูนะคะจะเป็นหนังตัดสีส้มนะคะ คือเป็นชุดแต่งของเขานะคะ สีส้ม ด้านในนะคะนี่สีส้มนะคะ ก็คือสีดำแถบส้มนะคะ เป็น ที อาร์ ดี แท้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังสวยงามมากๆเลยค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอก็เป็น Toyota นะคะ Toyota เดิมๆ แท้ๆ มาจากโรงงานเลยนะคะก็คือคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆ แต่งเดิมๆ เลยนะคะ มาจากโรงงานนะคะ สวยมากๆเลย มีด้านบนด้วยนี่ค่ะ ด้านบนเป็นเหมือนคิ้วหลังคา คิ้วหลังคาแต่งนะคะ ที อาร์ ดี นะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชุดแต่งเขานี่ครบเลยนะคะ ซื้อไปหล่อเลยนะคะ หล่อเลยนะ มีกล้องด้วย มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เรามาดูรอบคันกันดีกว่าสวยมากเลยนะคะ เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือชุดแต่งแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ อ่าเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าโปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะลูกค้าได้รถปีใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสวยๆแบบนี้ปีใหม่ๆแบบนี้ไม่ถึง สี่แสน เลยนะคะ ที่สำคัญตอนนี้โปรโมชั่นของเราคือช่วยลูกค้าจ่ายค่างวดนะคะ ให้ หก งวดนะคะ ฟรีประกันฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจคันนี้นะ โทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องติ๊กด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ